สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้ ชุ่มฉ่ำครับ ชุ่มฉ่ำกันแต่เช้าเลย วันทำงาน เมื่อวานวันหยุด วันนี้คน ออกมาทำงาน นี่เช้าหน่อยไปส่งลูกค้าที่โรงพยาบาล ตำรวจ ส่งที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ออกมาเลาะมาเรื่อยๆ อยู่บนถนนวิภาวดีเหมือนเดิมเหมือนเคย ถ้ามีคนโบก ก็ จะได้ไปที่อื่นแต่ถ้าไม่มีคนโบกก็นู่นแล้วครับผมสี่มุมเมือง เหมือนเดิมเหมือนเคย หากินข้าวกินกาแฟก่อนครับผม นี่นะ ชุ่มฉ่ำครับผม เป็นไงบ้างครับพี่น้องที่ว่ารับชมอยู่จังหวัดไหนฝนตกหรือเปล่าครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับผม ว่า ฝนตกไหม ร้อนไหมแต่ที่นี่กรุงเทพฝนตกครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับการ ที่จะเดินทาง จากกรุงเทพออกต่างจังหวัดนะครับผม คิดไม่ออกนึกถึงแท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทยครับผม แท็กซี่สายลุย บริการทั่วไทยแท็กซี่สายลุย สะดวกทุกการเดินทาง บริการออกต่างจังหวัดครับผมหรือว่าต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม หรือว่าไปทำธุระต่างๆ หรือว่าไปเที่ยวหรือว่าจะให้นำเที่ยวให้นะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับผม ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ แท็กซี่สายลุยชื่อนี้รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม กับการให้บริการ ใน ด้านการให้บริการของกับผมเองนะครับ ชื่อนี้การันตีด้วยผลงาน เยอะแยะครับผม เข้าไปดูก็ได้ครับที่ แท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทยเข้าไปดูได้เลยครับรีวิวประกอบการตัดสินใจ ของทุกๆท่าน นี่ก็ มาถ่ายให้ชมบรรยากาศครับฝนมันตก เดี๋ยวผมต้องทำการขับรถก่อนครับผม ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับดูแลกับสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ อากาศแปรปรวนครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ครับผมสวัสดีครับ